คืนวันที่ 24-25 มีนาคม 2567 พักที่กุฏิเทพกวีนัทเสนโก อดีตเจ้าอาวาสวัดสุปัฏนาราม อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี สร้างเป็นอนุสรณ์ของท่านเจ้าคุณเทพกวี ตอนนี้เป็นกุฏิรับรองแขกที่มาพักที่วัด พระเถระที่มาพักเป็นกุฏิรับรอง เป็นสถานที่ที่สงบ วัดสุปัฏนาราม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เป็นวัดเก่าแก่ของคณะธรรมยุต สร้างเมื่อปี 2396 เป็นวัดแรกๆของคณะธรรมยุตของทางภาคอีสาน ปกติก็จะเรียนหนังสือที่นี่นะ ความจริงก่อนที่จะไปอยู่นครปฐม ก็คุ้นเคยกับทางเจ้าอาวาส โตมาแก่มาด้วยกัน วันนี้ก็เลยมาพัก เนื่องจากมางานพระราชทานเพลิงศพท่านอาจารย์ประดิษฐ์ไขแสง อดีตรองศึกษาธิการจังหวัด อดีตรองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา และอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนสมเด็จที่วัดสุปัฏแห่งนี้ เป็นที่สงบ ความสงบจะทำให้เราพักผ่อน อย่างน้อยสงบกาย สงบจากสิ่งแวดล้อม ทำให้เกิดความสงบระดับหนึ่ง เอื้อต่อความสงบทางจิตใจ สงบภายใน ยิ่งถ้ามีความสงบภายใน คือจิตใจสงบ จิตใจสงบคือจิตใจคิดอยู่ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง จิตใจตั้งมั่นจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เป็นความสงบอีกระดับหนึ่ง ยิ่งถ้าจิตใจสงบจากสิ่งที่เข้ามารบกวน สิ่งที่เข้ามาทำให้จิตใจเศร้าหมอง สิ่งที่มาทำให้จิตใจขุ่นมัว อย่างสงบจากโลภะโทสะและโมหะ นั่นนะคือความสงบที่ลึก ที่มีความละเอียด ฉะนั้น เบื้องต้น หาสถานที่ที่สงบภายนอก ไม่มีเสียงรบกวนทางหู ไม่มีเสียงรบกวนทาง ไม่มีรูปมารบกวนทางตา ไม่มีกลิ่นมารบกวนทาง จมูก ก็เป็นความสงบ สงบปราศจากสิ่งรบกวนทางตาทางหูทางจมูก ขยับเข้าไปเมื่อ สงบจากสิ่งเหล่านี้สิ่งภายนอกแล้ว ก็พยายามทำให้เกิดความสงบ คือให้จิต จดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างมีสติ เรียกว่าฝึกให้เกิดความสงบระดับสมาธิขั้นพื้นฐาน ฝึกไปฝึกไป ฝึกให้ละเอียดยิ่งขึ้นจนจิตใจสงบจาก โลภะโทสะโมหะ ตอนแรกสงบก็ระดับลดโลภะโทสะและโมหะ ให้สงบยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น จนไปถึงขั้น สงบ จนไม่เหลือโลภะโทสะและโมหะ ได้มากราบหลวงพ่อพระประธานเป็นเก่าแก่นะ หลวงพ่อเจ้าอาวาสพระวิบูลย์ธรรมาภรณ์ท่านเป็นคนรักอนุรักษ์ศิลปะเก่าๆรวบรวมทั้งหมด ก็ได้ถ่าย ได้บันทึกภาพ ในพิพิธภัณฑ์ที่กุฏิท่าน เดี๋ยวค่อยขยายไปทีละนิดทีละนิด วันนี้เอาแค่นี้ก่อน